ปลาหลดจ้า เชื่อไหมคะว่าปลาหลดตัวเล็กๆ สามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้นะจ๊ะ ไปจ้าครูกุ๊กจะพาทำปลาหลดแดดเดียวนมสด ปลาหลดของครูกุ๊กจะอร่อยแซ่บเวอร์ขนาดไหน ไปทำกันเลยจ้า ปลาหลดมาอีกแล้วจ้า ไปจ้ะ ไปเอาควักไส้ควักพุงเขาออกก่อนค่ะว่าครูกุ๊กจะมีวิธีการทำยังไงจ้า ครูกุ๊กก็จะใช้แป้งมันจ้าโรยไปที่ตัวปลาเลยจ้ะ เพื่อไม่ให้ปลาของเขาเนี่ย เห็นไหมคะ เมื่อคาวของเขาก็จะไม่ติดอยู่แล้วค่ะ จับได้ง่ายๆค่ะ เอาขี้เขาออกเลยนะคะ ผ่าท้องเลยจ้า ผ่าท้องเอาขี้ควักไส้ควักพุงเขาออกเลยนะจ๊ะ แล้วทีนี้ครูกุ๊กก็จะบั้งสันหลังของเขาค่ะ เพื่อที่จะให้เขาแห้งเร็วนะจ๊ะ จะไม่มีกลิ่นเลยจ้า โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วจ้า นะคะ แล้วค่อยเอาปลาไปล้างกันนะจ๊ะ ดูค่ะ ดูวิธีการของครูกุ๊กค่ะ คุณลูกค้ามั่นใจเลยค่ะ ดูค่ะ สันหลังก็ต้องบั้งด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้ปลาเขาเนี่ยแฉะเกินไปจ้ะ เวลาไปตากแดดก็จะแห้งค่ะ แล้วก็ปลาไม่มีกลิ่นด้วยนะจ๊ะ หลังจากควักไส้ควักพุงปลาหลดนะคะ แล้วก็ผ่าสันหลังของเขาค่ะ นี่ค่ะ ปลาหลดของครูกุ๊กก็จะสะอาดสวยงามมากเลยนะจ๊ะ ไปจากครูกุ๊กจะพาไปปรุงก่อนนะจ๊ะ ปลาหลดสี่กิโลครูกุ๊กใช้เกลือสองช้อนจ้า น้ำตาลสองช้อนจ้า ซีอิ๊วขาวแปดช้อนจ้า น้ำมันพืชแปดช้อนจ้า นมสดแปดช้อนจ้า ซอสน้ำมันหอยสี่ช้อนจ้า คนเครื่องปรุงแล้วก็ตัวปลาให้เข้ากันเลยนะจ๊ะ ร้อยค่ะ หมักปลาหลดของครูกุ๊กจ้า สูตรหมักปลาหลดนมสดจ้า พรุ่งนี้พร้อมเอาไปตากเลยนะจ๊ะ อร่อยแซ่บเวอร์เลยค่ะ แพ็คละหนึ่งร้อยบาทค่ะ คุณลูกค้ามั่นใจเลยค่ะ ครูกุ๊กทำสะอาดทอดปลาเสื่อมและปลาหลดนะจ๊ะ ดูเขาสวยสวยจังเลยจ้า ทอดชิมรสก่อนตากนะจ๊ะ ชิมก่อนจ้าแซ่บเวอร์เลยค่ะนัวค่ะ เอาไปตากได้